ครับผมซึ่งมื้อนี้ผมมา นครราชสีมานะครับ ก็เลย ถือโอกาสมาไหว้แม่ย่าโม อันดับแรกเราก็ต้องมาซื้อดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยนะครับผม ชึบ ครับแล้วก็ทำมาตรงนี้ อ่าเราได้แล้ว แล้วก็ ก็ไปเลยนะครับผม นี่
เดี๋ยวจะพาไปกราบแม่ย่าโมนะครับผมเป็นจังไดแน่เดี๋ยว
ถอดรองเท้าก่อนตรงนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ก็คือ หูแต่ก็ร้อนนะ อึ๊บ อึ๊บ แต่ว่าจะทำยังไงต่อวะ ก็ นี่มีคาถานะครับคาถาบูชาท้าวสุรนารีแม่ย่าโมนะครับผม ก็ ท่องนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโต ท่องคาถาบูชาเสร็จแล้ว เราก็ทำยังไงต่อ คือปักก่อนใช่ไหม แล้วก็มาปักเดี๋ยวนะระวังนี้ แล้วก็ปักธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ปักเสร็จแล้วก็ ไปคล้องพวงมาลัยนะครับ แล้วก็เอาดอกไม้ มาวางใส่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ อันนี้
เปลี่ยนบัตรนะ
แล้วก็ นี่ครับ ก็เทใส่ในนี้เลยนะ
อ๋อในนี้ไม่มีไฟใช้ไฟ
<laughs> เรียบร้อย อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แม่ย่าโม ก็ เป็นอันเสร็จนะครับท่านผู้ชมก็คือกราบแม่ย่าโมเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมาใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมากราบได้นะครับ สวัสดีครับ